สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ภาพล่าสุดเบส ภาพล่าสุดเบส หลังไม่มีตงตง อยู่ในบ้านแล้ว จากกรณีสมรักคำสิงห์คุณพ่อของเบสรักวนี ออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนหนุ่มลูกสาว อย่างตงตงกฤษกร ก่อนที่จะตัดสินใจเลิกกัน โดยให้เหตุผลว่าฝ่ายชายนั้นไม่แมน ไม่เกรงใจ ตลอด 2 ปีที่คบลูกสาว ไม่เคย support และยังมีเรื่องผู้หญิงซ้ำซาก และล่าสุดสมรักก็ยืนยันว่าตงตงได้เก็บของออกจากบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองต่อ และเมื่อไปส่องไอจีของสาวเบส หลังหนุ่มตงตง เก็บข้าวของออกจากบ้านไปแล้ว พบว่าไม่ได้มีการเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวดังกล่าว แต่ก็จะมีลงสตอรี่โปรโมทสินค้า และสตอรี่ยิ้มสดใส ดูเหมือนว่างานนี้สาวเบสไม่มีอาการเศร้าแต่อย่างใด แฟนๆ หายห่วงได้เลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ